พี่น้อง Paseeja ให้ชมวิวเนาะ ชมวิวตอนเย็นนะคะ ชมวิวสวยๆตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชมวิวในสวนเด้อค่ะเด้อ ในสวนเงาะนะคะ วิวที่สวยงามที่สุดวันนี้นะคะ มีทั้งแสงพระอาทิตย์ มีทั้งเอ่อเมฆ เมฆฝน มีทั้งสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ เพื่อนๆ ความสวยอันนี้หาดูยากนะคะ หาชมยากค่ะ ความสวยความงามนะคะ เพื่อนๆ งามมากสวยมากนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องจ๋า